ครับ สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยว เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันศุกร์ เราลุกขึ้นมาทำบุญใส่บาตรทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมกัน วันนี้ก็ ใส่บาตรกับทางพระวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติ